เป็นอาหารบำรุงชีวิตสุดใจถวายเครื่องบูชา แด่องค์ความรักและเมตตา ชาวเราจงร้องเพลงภาวนาโดยพร้อมเพรียงรวมใจเป็นเสียงเดียวกัน
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร
ฉันโมทนา ร้องสาธุการ แด่องค์ผู้มาด้วยใจเปรมปรี ฉันขับร้องแสสองยินดีแด่ผู้มีด้วยเพลงฮาเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแต่งตั้งศิษย์อีก72คน และทรงส่งเขาล่วงหน้าพระองค์เป็นคู่คู่ ไปทุกตำบลทุกเมืองที่พระองค์จะเสด็จ พระองค์ตรัสกับเขาว่าข้าวที่จะเกี่ยวมีมากแต่คนงานมีน้อย จงวอนขอเจ้าของนาให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวข้าวของพระองค์เถิด จงไปเถิดเราส่งท่านทั้งหลายไปดุจลูกแกะในฝูงสุนัขป่า อย่านำถุงเงิน ย่ามหรือรองเท้าไปด้วย อย่าเสียเวลาไปทักทายผู้ใดตามทาง เมื่อท่านเข้าบ้านใดจงกล่าวก่อนว่า สันติสุขจงมีแก่บ้านนี้เถิด ถ้ามีผู้สมควรจะรับสันติสุขอยู่ที่นั่น สันติสุขของท่านจะอยู่กับเขา มิฉะนั้นสันติสุขของท่านจะกลับมาอยู่กับท่านอีก จงพักอาศัยในบ้านนั้น กินและดื่มของที่เขาจะนำมาให้ เพราะว่าคนงานสมควรที่จะได้รับค่าจ้างของตน อย่าเข้าบ้านนี้ ออกบ้านโน้น เมื่อท่านเข้าไปในเมืองใด และเขาต้อนรับท่าน จงกินของที่เขาจะนำมาตั้งให้ จงรักษาผู้เจ็บป่วยในเมืองนั้นและบอกเขาว่าพระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้ท่านทั้งหลายแล้ว แต่ถ้าท่านเข้าไปในเมืองใดและเขาไม่ต้อนรับท่าน ก็จงออกไปกลางลานสาธารณะและกล่าวว่า แม้แต่ฝุ่นจากเมืองของท่านที่ติดเท้าของเรา เราจะสลัดทิ้งไว้ปรักปรำท่าน จงรู้เถิดว่าพระอาณาจักรของพระเจ้าใกล้เข้ามาแล้ว เราบอกท่านทั้งหลายว่าในวันพิพากษา ชาวเมืองโสโดมจะรับโทษเบากว่าชาวเมืองนั้น ศิษย์ทั้ง72คนกลับมาด้วยความชื่นชมยินดีทูลว่า พระเจ้าข้าแม้แต่ปีศาจก็ยังอ่อนน้อมต่อเราเดชะพระนามของพระองค์ พระองค์ตรัสตอบว่า เราเห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ จงฟังเถิด เราให้อำนาจแก่ท่านที่จะเหยียบงูและแมงป่อง มีอำนาจเหนือกำลังทุกอย่างของศัตรู ไม่มีอะไรจะทำร้ายท่านได้ จงชื่นชมยินดีที่ปีศาจอ่อนน้อมต่อท่าน แต่จงชื่นชมยินดีมากกว่าที่ชื่อของท่านจารึกไว้ในสวรรค์แล้ว พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รัก สำหรับกลุ่มคริสตชนในสมัยเริ่มแรก ซึ่งมีจำนวนน้อยและก็ดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางพี่น้องต่างความเชื่อจำนวนมหาศาล ก็คิดว่าพระดำรัสของพระเยซูเจ้าที่ว่า ข้าวจะเกี่ยวมีมากแต่คนงานมีน้อย คงจะมีความหมายพิเศษสำหรับพวกเขาอย่างแน่นอน ในช่วงเวลานั้นพวกเขาคงไม่ต่างจากเมล็ดมัสตาร์ดเล็กๆหรือเชื้อแป้งจำนวนน้อยนิด ที่คลุกลงไปในแป้งถังใหญ่ เพื่อทำให้แป้งทั้งหมดฟูขึ้น ในปัจจุบัน มีคริสตชนทั่วโลกประมาณ1,000 กว่าล้านคน หรือประมาณ1 ใน 5ของประชากรโลก จากสถิตินี้เราพอทราบว่า เรี่ยวแรงที่บรรดาคนงานในสมัยเริ่มแรกได้ทุ่มเทลงไปนั้น ไม่ได้สูญเปล่า เมล็ดมัสตาร์ดเล็กๆได้เจริญเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ และก็กลายเป็นที่พักพิงของคนจำนวนมาก เชื้อแป้งที่แทบจะมองไม่เห็น ก็ได้ทำให้แป้งจำนวนมากฟูขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามถ้าเรามองดูในอีกแง่หนึ่ง เราจะพบว่ายังมีคนอีก4 ใน 5ของประชากรโลกที่ยังไม่เชื่อ และก็ยอมรับวิธีทางของพระเยซูเจ้า แน่นอนพวกเขาส่วนใหญ่มีความเชื่อ และก็ปฏิบัติศาสนาของพวกเขาเองอย่างเคร่งครัด แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเหมือนกันในท่ามกลางพวกเขา ที่ดำเนินชีวิตไปวันๆประหนึ่งว่าไม่มีพระเจ้า ไม่นับถืออะไรทั้งสิ้น นอกจากตนเอง สถานการณ์ของกลุ่มคริสตชนในประเทศไทยของเรา ก็ไม่ต่างจากสถานการณ์ของกลุ่มคริสตชน ในสมัยเริ่มแรกเท่าใดนัก เรายังเป็นคนกลุ่มน้อย ที่ดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางพี่น้องต่างความเชื่อ ที่มีจำนวนมากมาย ข้าวที่เราจะเกี่ยวยังมีมาก เพราะว่าประชากรของประเทศของเราเองก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บ่อยครั้งเมื่อเราพูดถึงคนงาน เรามักจะนึกถึงบรรดาพระสงฆ์ นักบวชชายหญิง หรือว่าฆราวาสแพร่ธรรม อย่างไรก็ตาม ก็เป็นที่น่าสงสัยว่า เมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงพูดถึงคนงาน พระองค์กำลังคิดถึงผู้นำศาสนาเหล่านี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราคิดดูดีๆเราจะเห็นว่าในสมัยของพระองค์นั้น ยังไม่มีพระสงฆ์ หรือว่านักบวชเหมือนอย่างที่เรามีในสมัยปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในความคิดของพระองค์ ผู้ที่ติดตามพระองค์ หรือว่าคริสตชนทุกคนนั่นแหละ คือคนงานในทุ่งนาของพระเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้ในฐานะคนงาน ในทุ่งนาของพระเจ้า นอกจากเราจะหาเลี้ยงชีพ และก็อยู่กับครอบครัวของเราแล้วเนี่ย เรายังสามารถทำอะไรเพื่อพระองค์ได้หรือเปล่า เพราะคิดว่าคงเป็นเรื่องไกลเกินฝัน ถ้าเราจะคาดหวังว่าพี่น้องต่างความเชื่อที่อยู่รอบข้างเราทุกคน จะกลับใจมาเชื่อในพระเยซูเจ้า ประสบการณ์ 2,000 ปีที่ผ่านมา บอกเราว่าสิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นในสมัยปัจจุบันของเรา แต่เราก็ต้องไม่ลืมเช่นเดียวกันว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอสำหรับพระเจ้า พระองค์สามารถเรียกใครก็ได้ที่พระองค์ทรงพอพระทัย ให้ติดตามและก็รับใช้พระองค์ ด้วยวิธีทางที่เร้นลับของพระองค์เอง สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่า เราจะต้องร่วมมือกับพระองค์ และก็ปล่อยให้พระองค์ทำงานผ่านทางตัวเรา และก็พร้อมกันนี้เหมือนกับที่นักบุญเปาโลบอกเราในบทอ่านที่สองในวันนี้ เราต้องพยายามดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นสิ่งสร้างใหม่ ในพระคริสตเจ้า ด้วยการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งของภายนอกแต่ยึดมั่นในความรักการดูแลใจใส่ และก็การปกป้องคุ้มครองจากพระองค์แต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นเราคิดว่าจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ในพระวรสารในวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเรียกร้องบรรดาศิษย์ของพระองค์ ไม่ให้ยึดติดหรือว่า ให้ความสำคัญกับสิ่งของภายนอกอย่างเช่นเงินย่าม หรือว่ารองเท้ามากจนเกินไป เมื่อพระองค์ทรงส่งพวกเขาออกไปประกาศข่าวดี พวกเขา จะต้องมั่นใจในการดูแลใจใส่ของพระองค์ ความสำเร็จของพันธกิจที่ได้รับมอบหมาย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถหรือว่าสิ่งที่พวกเขามีเป็นหลัก แต่ขึ้นอยู่กับพระองค์เป็นหลัก พวกเขาเป็นเพียง คนงานกลุ่มหนึ่งที่พระองค์ทรงส่งไปเท่านั้นเอง พวกเขาจะต้องเชื่อ และก็ไว้วางใจในความรัก และก็พระอานุภาพของพระองค์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าพวกเขาจะเจอ อุปสรรค หรือว่าปัญหาที่เลวร้ายมากแค่ไหน บุคคลแรกที่พวกเขาจะต้องคิดถึงก็คือ พระเยซูเจ้า ผู้นิพนธ์พระวรสารในวันนี้ยังเล่าให้พวกเราฟังว่า พระเยซูเจ้าทรงส่งศิษย์72 คน ไปทุกตำบล ทุกเมืองที่พระองค์จะเสด็จ เมื่อพระเยซูเจ้า ยังทรงดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ พระองค์ได้ส่งศิษย์ออกไปล่วงหน้า เพื่อเตรียมจิตใจประชาชนสำหรับเมล็ดพันธุ์แห่งข่าวดีที่พระองค์จะนำไปหว่าน จริงอยู่ในเวลานี้พระองค์ไม่ได้ประทับอยู่กับเราในรูปแบบที่เราสามารถมองเห็นได้ แต่พระองค์ยังทรงทำภารกิจแห่งการประกาศข่าวดีต่อไป ผ่านทางตัวเราผู้ซึ่งเป็นศิษย์ของพระองค์ จำไว้เสมอว่า เสียงของเรา คือเสียงของพระองค์ เพราะคิดว่าหลายคนคงจำได้ดีพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเคยบอกศิษย์ของพระองค์ว่า ใครฟังท่าน ผู้นั้นฟังเรา ถ้าเราไม่พูดหรือประกาศข่าวดีของพระองค์ แล้วใครจะได้ยินข่าวดีนี้ แล้วก็หลังจากที่ได้ทำพันธกิจที่ได้รับมอบหมายแล้วนักบุญลูกาเล่าให้พวกเราฟังว่าศิษย์ทั้ง72คน กลับมาด้วยความชื่นชมยินดี ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพวกเขา พบว่าตนเองสามารถทำกิจการยิ่งใหญ่ ได้เหมือนกับที่พระเยซูเจ้าได้ทรงกระทำ เราเองก็เช่นเดียวกันเราสามารถมีประสบการณ์แห่งความชื่นชมยินดีแบบเดียวกันนี้ถ้าเราพยายามที่จะทำหน้าที่คริสตชนของพวกเราอย่างดีและก็อย่างเต็มความสามารถ แต่ถ้าเราไม่ทำเช่นนั้น เราก็ไม่คู่ควรกับศีลล้างบาปที่เราได้รับในพระนามของพระเยซูเจ้าพระองค์เอง คำถามก็คือว่า เราจะเริ่มต้นที่ไหน เราคงไม่สามารถทำให้ เพื่อนพี่น้องต่างความเชื่อทุกคน ที่อยู่รอบข้างเรากลับใจมาเป็นคริสตชน ในคราวเดียวกันได้ แม่เทเรซาแห่งกัลกัตตา เริ่มทำงานด้านเมตตากิจของท่าน ท่านรู้ดีว่ามีคนยากจนคนอดอยากหิวโหย และก็คนที่กำลังจะตายนะ ที่ต้องการความช่วยเหลือจากท่านมากมายหลายล้านคนในประเทศอินเดีย แต่ท่านก็เริ่มต้นด้วยการช่วยเหลือคนเพียงคนเดียวในเวลานั้น จากนั้นท่านและก็ซิสเตอร์ผู้ร่วมงาน ก็ค่อยๆขยายงานออกไปเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้งานในด้านเมตตากิจของคณะของท่านก็มีมากมายมหาศาลทั่วโลก ผู้รู้ท่านหนึ่งบอกว่า ถ้าเราต้องการที่จะย้ายภูเขาสักลูกหนึ่งเนี่ย เราต้องเริ่มต้นด้วยการเอาก้อนหิน ออกไปทีละก้อน และพ่อคิดว่าคุณแม่เทเรซา แห่งกาลกัตตา ก็ได้ทำแบบนี้แหละ พี่น้องที่รักการเป็นคนงาน ในทุ่งนาของพระเจ้า เป็นการนำสันติสุขไปให้กับคนอื่น เป็นการทำให้คนอื่นเป็นอิสระและก็มีความสุข ถ้าเราพิจารณาดูดีเราจะพบว่าในแง่หนึ่งนะ พิธีมิสซาที่เรามาร่วมทุกวันอาทิตย์หรือว่าทุกวันสำหรับบางคน เป็นการเฉลิมฉลองสันติสุขที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาให้เรา ในพิธีมิสซา จะมีการพูดถึงสันติสุขบ่อยมากทีเดียว นอกจากเราจะร่วมกันอธิษฐานภาวนาเพื่อสันติสุขทั่วโลก พร้อมกับประธานในพิธีแล้วนะ เรายังมีโอกาสมอบสันติสุขให้แก่กันและกันอีกด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถกล่าวได้ว่า พิธีมิสซาเนี่ยเป็นบ่อเกิดแห่งสันติสุขอย่างหนึ่ง วันนี้พ่ออยากจะให้ บ้านทุกหลัง ได้ยินคำทักทายของพระเยซูเจ้า ในพระวรสารในวันนี้ที่ว่า สันติสุข จงมีแก่บ้านนี้เถิด ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน